ครับวันนี้มาพบกับสตาร์นะผมจะมาแนะนำรถครอบครัวยอดฮิตเลยเป็น TOYOTA FORTUNER ครับและตัวนี้เนี่ยเป็นตัวพิเศษเลยเป็นตัว MIDNIGHT SHINE นะครับเป็นตัว 3.0 V นะครับตัวเป็นตัวขับ2นะครับสำหรับตัวนี้เป็น MIDNIGHT SHINE สีภายนอกจะเป็นสีเทาดำนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมรอบตัวรถและภายในตัวรถกันครับผม
อยู่
ครับอันนี้เป็น TOYOTA FORTUNER นะครับโฉมหน้าแชมป์นะครับเป็นปี 14.2015 นะครับตัวนี้เป็นตัวรุ่นพิเศษนะครับเป็นตัว MIDNIGHT SHINE นะครับจะเป็นสีเทาดำนะครับตัวนี้จะเป็นออกสว่างหน่อยนะครับเทาดำสว่างหน่อยตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มาพร้อมไฟตัดหมอกครับตัวนี้จะเป็นตัวขับ2นะครับ แล้วก็ตัวพิเศษของเขาเนี่ยจะเป็นตัวล้อแม็กสี ออกสีดำนะครับเป็นสีเทาดำนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับที่มองหารถโฉมปีนี้เป็นโฉมหน้าแชมป์แต่ว่าเป็นตัว MIDNIGHT SHINE เนี่ยก็ติดต่อหาผมได้เลยรถนานๆทีเข้ามานะครับสำหรับคันนี้เป็นปี 2014.2015 นะครับ เดี๋ยวผมจะพาชม ด้าน ห้องโดยสารฝั่งคนขับก่อนแล้วกัน นี่ครับตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับภายในจะเป็นสีดำ นี่นะครับ พวงมาลัยก็จะมีมัลติฟังก์ชันนะครับตัวนี้แล้วก็มาพร้อมระบบ cruise control นะครับสำหรับตัวเครื่อง 3,000 นะครับ แล้วก็จะมีเป็นระบบ กระจกมองข้างเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้าสามารถตั้งไฟหน้าเป็นสูงต่ำได้นะครับตัวนี้แล้วก็ความสว่างหน้าแป้นเรือนไมล์นะครับ ก็ตัวหน้าจอนะครับหน้าจอจะเป็นตัวนี้จากโรงงานเลยนะครับตัวนี้ มี Map Navigator มีกล้องมองหลังนะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับตัวนี้ ตัวแอร์จะเป็นระบบดิจิตอลนะครับตัวนี้ แล้วก็มีตัว Traction Control แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเกียร์ 5 สปีดแล้วนะครับสำหรับ MIDNIGHT SHINE ตัวปี 2014.15 นี้นะครับ เป็นเกียร์ 5 สปีดแล้วนะครับ นี่ก็รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลย สภาพสวยๆนะครับเดี๋ยวผมจะรีบรีวิวนะเพราะว่าฝนเริ่มหยอดลงมาแล้วนะครับ แล้วก็ห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกัน เรียกง่ายๆว่าเป็นตัวภายในดำครับตัวนี้ แล้วก็เป็นเกียร์ 5 สปีดด้วย นี่นะครับ แล้วก็ยอดจัดไฟแนนซ์เนี่ยลูกค้ามีเครดิตหรือไม่มีเครดิตแต่เป็นพนักงานบริษัทเป็นสลิปเงินเดือนหนังสือรับรองพวกนี้ที่ว่ามีประกันสังคมเลยพวกนี้ครับสามารถจัดได้ยอดเต็มเลยนะครับสำหรับคันนี้ แล้วก็ไฟท้ายจะเป็นลมควันดำด้วยนะครับ นี่ครับสภาพสวยๆติดเซ็นเซอร์หลังมาให้4จุดนะครับ นานๆทีเข้ามานะครับสำหรับตัว Midnight Shine นี่ครับแล้วก็เบาะตอนหลังตอนที่3เนี่ยสามารถพับเก็บขึ้นได้นะครับเก็บที่ว่าด้านบนตรงนี้แต่นี้พับแค่ไว้ด้านล่างไว้นะครับ หรือว่าถ้าเราอยากเก็บสัมภาระเพิ่มเติมเนี่ยเราก็เอาเบาะตัวนี้2ตัวนี้ครับแขวนขึ้นด้านบนตรงนั้นได้เลย มันก็จะเก็บสัมภาระได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นเครื่อง 3,000 นะครับตัวนี้ 3,000 เทอร์โบ เป็นตัวขับ2นะครับ นี่ครับแอร์ตอนหลังก็มี นั่งยังไงก็เย็นฉ่ำครับผมเบาะตอนที่3นะครับ นี่ครับเป็นปี 14.2015 นะครับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเนี่ยรีบติดต่อหาผมได้เลยนานๆจะมีรถหลุดเข้ามาแบบนี้สักคันหนึ่งนะครับราคาเนี่ยครับอยู่ที่ 675,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้ นี่ครับสภาพสวยๆครับ Midnight Shine 3.0 ปี 14.2015 ขับ 2 นะครับ ลูกค้าท่านไหนครับสนใจดูรถติดต่อหาสตาร์ทได้เลยหรือนัดหมายดูรถได้ที่กรุงเทพกทมมีนบุรีนะครับหรือลูกค้าท่านไหนอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็เรามีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์นะครับส่งรถให้ถึงที่นะครับผม นี่ครับแล้วเราก็มีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงเนี่ย1ปีรับประกันตัวรถ 90 วันหรือ 3 เดือนนั่นเองนะครับ ก่อนส่งมอบเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรให้ครบทุกอย่างครับผม ถ้าลูกค้าท่านไหนครับสนใจก็โทรหาผมได้ที่เบอร์ด้านล่างเลยหรือแอดไลน์มาเพื่อสอบถามข้อมูลรถเพิ่มเติมได้นะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ